หลับมีหลับมิศาลอะไรไหมที่พี่ที่ไปให้ออ่นว่าเราอยู่ดับการเลือกตั้งพัทยาสามารถารักษาฐานได้ตอนนี้ยากแล้วนะครับที่จะมีการเลือกตั้งกรุงเทพนั่นหมายความว่าจะมีการเลือกตั้งกรุงเทพในเลวันนี้วันนี้ไหมถ้าควรจะเกิดขึ้นไม่ควรมีนะครับควรจะเลื่อนออกไปนะครับจนกว่าจะมีการเลือกตั้ง สอสอแล้วเสร็จในเดือนมีนาคมพุทธศักราช2566นะครับเกมนี้เป็นตัวชี้ขาดเป็นตัวชี้วัดว่ารัฐบาลควรจะไปต่อหรือพ่อแค่นี้ตอนนี้คงชัดเจนนะครับว่าการพ่ายแพ้ครั้งนี้เสียเสียงไปเพียงหนึ่งเสียงแต่บ่งชี้ถึงเสถียรภาพของรัฐบาลน,นะครับในวันนี้และในอนาคตหากพลาดเกมนี้นครับก็จะส่งผลทำให้หมากเกมอื่นๆในกระดานถูกกินทั้งกระดาน สวัสดีครับประพกบผมเตศักดิ์จิมกิจพัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะฮะที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง u t u b e นะฮะรับชมจากนอกเนประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจประเด็นที่น่าสนใจกงเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับซึ่งแน่นอนฮะมีการตั้งคำถามจากคุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์นะครับแล้วก็ในสภาว่าเมื่อไหร่จะมีการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ตอนนี้ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กันเราบุกกระดับรวยๆตลอดมีอะไรที่จุงใจให้สอบออกออกมาอย่างนี้หรือไม่สื่อจุงใจอย่างนี้หรือไม่โลมาบพิ่งในพื้นที่กับเราหรือไม่ถามวิชาจุลินทรีย์หรือไม่ก็จะถามทักงเหตุการ,าารออกับทั้งเศษมีหลักวิชาการไหมนะหลักมีหลักวิชาอะไรไหมพี่ ที่ไปให้ตอบตื่นว่าเราอยู่ในระดับเว้ยเว้ยนะการแรกเลยนะประการที่สองก็มีมก,ก็ทำการคิดบัญชีกันนะครับว่าใะไรทำผิดอะไรว่านะสําหรับผมนะสำหรับผดุงนวะ่าผมเข้าไปทำงานใน,น,นสภาก็มีเรื่องของแบบนี้ไปเรื่อยๆก็ท่านทำหน้าที่ดูแลของคณะที่นักสุนทรนีตอบ ถึงในสภาให้กลับไปลกสภาไี่รอดโทรหรอนะผมจนยอมเป่าค่คือเขาเขาเขงเข้าใจแล้วว่างขายน้ำปลามันพูดปัจจุับตะวันก็ชวนเชื่อให้เชื้อน้ำปลาแต่จริงแล้วคุณก็ต้องมาถางนักวิจารารต้องมาถางวิจารณจริงๆิเอาตรรกเก่าๆนะครับความคิดเห็นนั่งเย็นตางาออกสื่อเนี่ย ให้พิจารณาด้วยถ้าวันนี้ผมชนะนะให้พิจารณานะว่าควที่ออกเสือเ่อไปรีเพย์มาดูว่าใครพูดอะไรยังไงนะน,ะแะ,นะแล้วออกทำจัดรายการมีวัตุประสงค์แอบแฝงหรือไม่นักวิชาการให้ความเห็นแอบแฝงหรือไม่มีอะไรแรงจูงใจกับวิชาการเรือเปล่อหรือมมไม่น,บบน,นนะครับเดีเลยล๋ยวต้องดูกัน คอประยุกต์เลยมาตัอดเลี้ยงคุณโยม่องไปโหกระดดเหรอกะโดดเหรอเอาชนะวนน้เกียรตายชาลีเราก็ได้หมดเลยต้องดูที่กันเนะ

เราชนะกินตะเกียบหน้าใายชาลีเราก็ได้หมดเลยโอเคเพราะว่าเราเริ่มต้นจากศูนย์ขนาดในพื้นที่เราศูนย์เราไม่มีมวลชนจัดตั้งแต่เราก็ได้บทเรียนอยู่เยอะพอสมควรในการที่เราใช้ในการปรับปรุงในการเลือกตั้งครั้งหน้างั้นขนาดนี้เนี่ยอย่างน้อยต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนจากจักหลักสี่นะที่จากเราศูนย์แล้วเราขึ้นมาขนาดนี้แล้วเราคิดว่า ถ้าเราเปรียบเทียบกับแชมป์เก่าด้วยเราก็ไม่ถึงกับทิ้งขาดจากแชมป์เก่าถ้าเรามีประสบการณ์มากกว่านี้ในการทําหน้าที่ความใกล้ชิดประชาชนมีเวลามากกว่านี้เราเชื่อว่าเรามีโอกาสในการที่จะพัฒนาถามคนเป็นผู้สมัครก่อนเลยนะพอใจไหมกับคะแนนตอนนี้ครับก็ขอบคุณก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับที่ให้ความไว้วางใจในการเลือกวันนี้นะครับก็ อยู่ในขั้นที่บอกว่าอย่างที่คุณหมอเรียนนะครับว่ามาจากศูนย์แล้วก็เราก็พยายามเดินเต็มที่จริงๆนะครับคราวน,นี้ก็สิ่งที่เกิดขึ้นผมว่าก็เป็นกําลังใจครับไม่ท้อครับก็เดินต่อแน่นอนครับในส่วนกระบวนการวิเคราะห์เราคงเห็นว่าการเลือกตั้งเขตหลัก4นะครับก็คงชัดเจนนะครับในเ,เขต6ซึ่งมีการเลือกตั้งแทนศีระเจนจากข้าสสของพลังประชารัฐ ะชารัฐพ่ายแพ้นะครับอยู่ในระดับท้ายๆเลยในขณะที่เพื่อไทยชนะการเลือกตั้งแล้วก็มีการแถลงการอย่างเป็นทางการนครับแล้วก็ศีระก็ยอมรับความพ่ายแพ้ไปนะครับในเชิงปรากฏการอันนี้น่าสนใจฮะเพราะว่าผมเคยอธิบายเชิงสังเคราะห์ไว้แล้วจะส่งผลกระทบต่อการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะผู้ว่ากรุงเทพมหานครและก็บรรดาสกทั้งหลาย นะครับซึ่งจะเป็นประเด็นสําคัญซึ่งที่ผ่านมาคุณจุดินลักษณะวิสิตหัวหน้าพักประยิณิปัตตั้งคาถามว่ามเมื่อไหร่จะมีการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครจะปีนี้หรือปีหน้านะครับในขณะที่ทางสภาผู้แทนาษฎรก็ตั้งคําถามว่ามเมื่อไหร่จะจัดให้มีการเลือกตั้งคําตอบวันนี้คงชัดเจนมากขึ้นคำตอบที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับนั่นหมายความว่าทั้งประชาธิปัตย์นะครับ ทั้งพลังประชารัฐนะครับถึงแม้ว่าเอาคะแนนรวมกันถึงแม้ว่ามีมีปชิบัติแต่เอาปฏิบัติไปรวมพรรคกล้าผลที่ออกมาก็คงจะลาบากนะครับนั่นหมายความว่าอย่างที่ผมเรียนไว้าการเลือกตั้งกรุงเทพมหาคนครรัฐบาลต้องมีการคุยกันไม่ว่าจะเป็นปฏิปัติไม่ว่าจะเป็นพลังประชารัฐหรือว่าพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมดต้องมีการคุยกันว่าจะส่งใครลงเลือกตั้งสสและจะส่งใครลงเลือกตั้งสกให้ชัดเจนนะครับ ถ้าไม่ระบุให้ชัดเจนนั่นหมายความว่าโอกาสที่จะพ่ายแพ้เป็นไปได้สูงดูคะแนนจากฝั่งเพื่อไทยส0 0 0มกว่านะครับดูคะแนนของฝั่งของอพรรคกล้าดูคะแนนของฝั่งก้าวพักก้าวไก่นะครับแล้วก็ดูคะแนนในส่วนของไทยพักดีรวมทั้งพลังประชารัฐคงเป็นคำตอบนะนะครับคงเป็นคำตอบ นะครับชัดเจนว่าคะแนนทั้งหมดที่ได้มาและมีการแถลงการยอมรับอย่างเป็นทางการคงบอกให้รู้ว่าถ้าในกรุงเทพนะกนมีการจัดการเลือกตั้งขึ้นมาถ้าพักนะครับเพื่อไทยกับก้าวไกลรวมกันเมื่อไหร่นะครับโอกาสที่จะทําให้อ่าพักฝ่ายขวานะครับอย่างฝั่งของรัฐบาลน,นั้นมีโอกาสพ่ายแพ้สูงยิ่ง พรรคประชาธิปัตย์ก็จะส่งลงสมัครเลือกตั้งนะครับในขณะที่พลังวัชรัสก,ก็จะส่งลงคนคนลงคะสมัครเลือกตั้งคําตอบตอบได้เลยว่ารัฐบาลจะพ่ายแพ้การเลือกตั้งในกรุงเทพมหานครแน่นอนนั่นจะหมายถึงจะส่งผลทําให้นะครับมีผลกระทบนะครับในระยะยาวในการเลือกตั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในปี2565 ในครับในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองตอนนี้ควรจะทํายังไงล่ะเลือกตั้งกรุงเทพเป็นลำบากนะครับเต็มที่พลเอกประยุทธ์จันโอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีต้องใจยเย็นๆต้องรอเวลาในะครับเพราะตอนนี้การเลือกตั้งท้องถิ่นที่มีหลักมาจากยุทธการไวรัสวินาศประชาชนพ้นภัยป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูและเข้าสู่กระบวนการเก็บเกี่ยวนะครับเก็บเกี่ยวคือการเลือกตั้งท้องถิ่นนั้นนะครับ จะต้องค่อยๆทยอยเลือกและสุดท้ายที่ความจริงมันต้องเริ่มต้นจากกรุงเทพมหานครแต่ทบาลตัดสินใจเอากรุงเทพมหานครมาทิ้งท้ายนะครับตอนนี้เหลือพักไหนเหลือเขตพื้นที่ไหนบ้างที่ต้องมีการเลือกตั้งมีเขตพื้นที่ของพัทยาหรือเขตปกครองพิเศษพัทยานะครับซึ่งปัจจุบันใช้คําสั่งของหัวหน้ารอสอชคอ,อสอชอนะครับทั้งกรุงเทพมหานครในการดํารงตําแหน่งของนายกเทศมนตรีและของผู้ว่า กรุงเทพมหานครนะครับในเชิยงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองทำยังไงอ่ะสถานการณ์แบบนี้นะครับเต็มที่ก็ให้มีการเลือกตั้งพัทยานะครับถ้าการเลือกตั้งพัตยาสามารถรักษาฐานได้ตอนนี้ยากแล้วนะครับที่จะมีการเลือกตั้งกรุงเทพนั่นหมายความว่าจะมีการเลือกตั้งกรุงเทพในเร็ววันนี้วันนี้ไหมถ้าควรจะเกิดขึ้นไม่ควรมีนะครับควรจะเลื่อนออกไปนะครับจนกว่าจะมีการเลือกตั้ง นสอสอแล้วเสร็จในเดือนมีนาคมพุทธศักราช2,566นะครับเกมนี้เป็นตัวชี้ขาดเป็นตัวชี้วัดว่ารัฐบาลควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ตอนนี้คงชัดเจนนะครับว่าการพ่ายแพ้ครั้งนี้เสียเสียงไปเพียงหนึ่งเสียงแต่บ่งชี้ถึงเสถียรภาพของรัฐบาลน,นะครับในวันนี้และในอนาคตหากพลาดเกมนี้ครับก็จะส่งผลทำให้หมากเกมอื่นๆในกระดานถูกกินทั้งกระดาน นะครับการเมืองก็เหมือนเดินหมากรุกพาบร,บราชอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะชาคือแผ่นดินที่เราอยู่อาศัยศาสนาคือคำสอนของศาสดาพระมหากษัตริย์คือผู้ปกครองแผ่นดินโดยธรรมทั้งสามสถาบัน คือไตรรงที่คงอยู่คู่แผ่นดิน could see how หากตงรักบันดานสุงดับทุกเข็งพระบารมีจักรีวงสมบัตเป็นราต้องเห็นใจเราชั่ง 下界台。